หลานได้น้องไม่ไป
ได้แล้วล่ะบ่เห็นมาหับแม่
แม่นแหละนะ
แม่เพิ่น
ไม่แน่
ตัวสีดำๆนั่นจ้ะ บ่เห็นแลนมาหับแม่แม่มาจอดรถไว้อยู่หน้า
บ่แม่นเลย
<laughs> เพิ่นมากับพ่อเพิ่น แม่ดำออกลูกแล้วเดี๋ยวจังไปเบิ่งอยู่เถียงว่าออกหรือยังจ้ะรุ่นๆน้ำกัน ผู้พ่อใหญ่ใส่สิได้หลานเพิ่มจักโต
มีโปรโมชั่น
เออ
ทายผล ว่าแม่มาดามสิได้ลูกจักโต ผู้ใดทายถือให้เบิดเลย
<laughs>
ผู้ใดทายบ่ถือให้ผู้ละโต
โอ้ยบักหลาสิได้น้องแล้วตัวนี้ไป ไป ยามโตงกัน บรรยากาศทงหน้าจะเสาร์นี่วันที่ ยี่สิบแปดกันยาสองห้าหกแปด
เต็มเลย
เมื่อวานก็เหตุการณ์บ่อันนี้ปันใด
บักหอยเต็มเลย
น้ำยืนเฮา โอ้ยบักหอย <laughs> เออ
น้ำมันไหลค่อย
ปุ้ย บักหอยก็เอาไปตัวลูกแห้งมากต้มกินกับตำบักหุ่ง บรรยากาศดีๆอยู่ทงหน้าจ้า
อุ้ยมีงูด้วย
มีงูด้วย
โอ้
เฮ็ดจังไดมันสิออกบัดนี้งู
ยหอยเต็มเลย
สิบ่แล่นมาหาเฮาบ่ พี่น้องลุ้นลุ้นนำกัน
นี่อีหยังดอกนี่ คือหัวหัวสันสันเอาเอา
เขาก็เริ่มออกห่วงแล้วจ้ะ
เอาไป
เริ่มสอดแล้ว ได้แล้วบ่
เอาแล้ว เอาอยู่บ่
เอาบักหอย ไปต้มแกะไปให้ลูกกินก็ตำบักหุ่ง
อุ้ยมันติดเอาอยู่มันมากเป็น
ว้ายมันมีหม่องเดียวก็เอาโหลดตัวน้อยสิให้ไปย่างเก็บอยู่
นี่ไง ตัวนี้มันหน่วยน้อย
เมื่อวานได้หมกหนึ่งอยู่จ้ะ
เอามาเอียด
เพิ่นยามเข้าไป นี่บ่
จับได้
อืม
อ๋อ ตะปูอยู่ตัวนึง
เออหน่วยหน่อย
มันบ่ลงน้ำ
เลือกเอาหน่วยใหญ่แล้ว หน่วยหน่อยเอาไว้นี่บ่
แต่ว่าลงหลาย
หน่วยหน่อยเอาไว้ลงห้อง
เอาไปเทลงคลอง เทลงเลย
อืม เมื่อวานได้พอได้ต้มให้ นี่อยู่ ลูกชายเพิ่นอยู่มันเจ็บตาอีกแล้วเพิ่นน่ะ ลูกเพิ่น
มาไปหมุนปลา
คนย่างมีลูกเป็นอ๋อ <laughs> มีลูกเป็นหมา นี่ ข้าวเหนียวสอดแล้วตัวนี่ ออกห่วงแล้วภาษาอีสานเฮาว่าสอด นี่จ้ะ ออกรวงงานนั้นก็ออกแล้ว
มันสอด ว่าจะใช้วางใด
ออกห่วง
มันทะลุ
<laughs> ไปไปรุ่น
มันเข่าแกมเด้นี่นี่มูนี่เข่าแกมเด้นี่
บ่ เอา
เพราะว่าใช่บ่ได้คัดเอาเขาเก่ามา หวานเลย จักเขายังเป็นเขายังอยู่ในนั้น
มุนอุ้ยปุ๋ยบ่ ข้าวเจ้าก็มีบ่จัก
เออพระเจ้าก็มี
ข้าวไม้แยงก็มีไป
แล้วไปหน้าลุงวินเด้
ไปเฮ้า ไปขึ้นรถลูก
เจ็บตาไหน
นั่นดิ ไปรุ่นแม่ดำสิได้น้องจักโตมื้อนี้ <laughs> ของก็เตรียมไว้ใส่กระเป๋าใส่ถุงปุ๋ยไว้คือเก่าแล้วพี่น้องบ่ได้เอาออกดอก แต่ว่าก็ต้องดำเนินชีวิตปกติไปลูกไปไปน้ำพอไป ออกก่อนแม่ เสียดหยังกับฝ้าวเฮ็ดซ้ำเขาบ่ทันสุก ถ้าเขาสุกนี่ เขาพ่อเกี่ยวนี่แฮงสิลำบากเทิงสิหอบกันหนี เทิงสิอึดเขา แฮงทุกข์แฮงยาก โอ้ยเมื่อยบ่เป็นอันเฮ็ดหยัง ลงทุนเฮ็ดหยังก็บ่กล้า ย้านจ้ะ ไปต่อสวนเฮาอยู่พุ่นบัดนี้เอารถไปจอดไปพุ่น ไปลูกไปไปก่อนแม่ไป มาฮอดแล้วมาลุ้นน้ำกัน พอเพิ่นว่า ออกแล้วว่าซั่นอุ้ยเพิ่นเฮ็ดหม่องไว้ลูกเพิ่นอย่างดีดำเอ้ย <laughs> อุ้ย ออกอีหลีตัวนี้ลูกอุ้ยคือหลายตัวแท้ว่าแต่สองตัว ว้ายลูกบักเติงคือบ่มี
บ่มีแดงเลยแดง
เอ้ยนั่น จักตัวล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกตัว
หกตัวพี่น้องเอ้า <laughs>
ได้ตายถือก็ได้เนี่ย ได้ตายบ่ถือก็ได้ตัวหนึ่ง
เอ้ยล่ะได้ลูกหกตัวบ่ลูก ท้องว่าแม่นสิได้สองหนึ่ง ฝนกินนมโอ้ย <laughs> ไปกินข้าวมาหอดก็ได้กินข้าว กินกินกินอย่ามาวนลูกของลูกของไผของมัน หอมเลยเฮายังแนวหน่อยนึง พอได้ปลูกไว้กินต่อจ้ะนี่พ่อใหญ่ไส้แล้วปลูกไว้ กำลังแทงยอดออกมาใหม่ เบิดฝนพุนละสิงามนี่พี่น้อง ไปเบิ่งบักทั่วฟังนั่นก็จ้ะ ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อเละเบิดต้องเอารถไถมา สั่นกับทิมแคว เพื่อสิฮอดสวน เสี่ยงชีวิตขนาด โอ้ย งามเลยพี่น้อง ออกดอกแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็ได้ตำแล้วตัวบักถั่วเฮา ปลูกใส่ท่อเลี้ยงหนูไว้ บ่ได้มาเฮ็ดนำเลาดอกสวน ขายของอยู่บ้านจ้ะ ออกมาเทื่อละคราวก็ฟ้าวเข้าเมือ คิดฮอดหมา คิดฮอดลูกอยู่สวน ก็เลยมา นี่จ้ะ งามแฮง บักหมากเอาไปเฮ็ดโรงทาน เมื่อวานนี้ หลายเติบ ว่าแม่นเลาเกาะไปเบิดตัวนี้ บ่เบิดกันนะ ผู้เฒ่าก็บ่หลายจ้ะ เพิ่นบ่กล้ามาปานใดดอก เพิ่นย้านยิงกัน เมื่อวานนี้ เฮาแจกของโรงทานแล้วออกมาสองอันมาเพิ่นก็ปะทะกัน แต่ว่าเพิ่นใส่ แต่ว่าเฮาไทยเฮาก็บ่อันนี้ ตั้งกล้องถ่ายคลิปพร้อมเด้ทางเพิ่น หาจิกเบิ่งบักพร้าวเอาไปเผา เผากินเจ้าของนำ กินแล้วมีแฮงมีแฮงจ้ะ เฮ็ดเวียกเมื่อยๆนี่มีแฮงได้กินน้ำบักพร้าวพี่น้อง ตัวนี้ก็พอแล้วมั้งนี่ เอาบันไดมานำอยู่ เบิ่งเทื่อละฝั่ง เทื่อละสามสิบสี่สิบหน่วย แจ้งนี้ก็ได้เลย ช่วงนี้มันมีหล่นแน่จ้ะ พี่น้องมันแตกมันหล่น สามหน่วย สี่หน่วย ห้าหน่วย นี่แซงนี่ก็ได้ เดี๋ยวเบิ่งกับพ่อหูดูจ้ะ นี่ อันถ้าเอาไปเผาแบบแก่หลายมันก็บ่แซ่บ น้ำมันบ่หวานแห้งมันซ่าจ้ะ ต้องเอาพอดี เนื้อพอดี เนื้ออ่อนแห้งน้ำก็บ่หวาน บ่ทันหวานแห้ง เริ่มบางๆแล้วจ้ะบักพร้าวเฮาพี่น้อง เอาไปเผานำแล้วก็มันมันเริ่มขาดช่วงแล้วบัดนี้ เบิดรุ่นรุ่นนี้แล้วก็โดนเติบบัดนี้ ใช้เวลาโดนเติบ เบิ่งหัวกระบอกคักซ้ำอันนี้โอ้พอได้ละแซงนี่ก็ได้ นี่ก็ได้ ตัวน้อยน้อยเฮาก็ขาย สิบห้าบาทเก้าบาทนี่ละจ้ะ ตัวนั้น ได้หลายเติบอยู่ตัวนี่ นี่ได้แล้ว บรรยากาศดีฟังเสียงน้ำไหล กล้วยคาเวนดิช อันนี้ฝีมือข่อยปลูกเด้อจ้ะ เขาปลูกเครืออุ้ยแบบยาวเจ้าของได้หนึ่งสอง สามสี่ห้าห้าหวีแหม แล้วเพิ่นปลูกได้บักหลายหวี เป็นน้ำข้นปลูกอยู่เด้อจ้ะ บักพริกต้นนี้ยืนแห้งดกดี พริกพื้นบ้านเฮา หน่วยหน่อยอยู่หอมหอมกินกับสมงัวจ้ะ อ่ะพี่น้อง ขึ้นรถดีละ บางคนเอาไปเลี้ยงซอย เบิดข้าวหลายเติบเด้อนี่เลี้ยงหมานี่ <laughs> แบ่งกันไปเลี้ยง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า